สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คลิปนี้มาในเรื่องของเป็ดบ้างครับ เมื่อสักครู่ สั่งมาเพิ่มอีก32ตัวนะครับรวมทั้งหมดก็63ตัวนะฮะประกอบไปด้วยตัวผู้3ตัวแล้วก็ตัวเมีย60นะครับ ก็จะได้วันละ2แผงพอดีอันนี้จากการประมาณนะอาจจะไข่น้อยกว่าหรือว่า2วัน2แผงอะไรประมาณนี้นะครับ2วัน2แผงเนาะ เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็ดอยู่แบบนี้อารมณ์ดีมากครับเขาก็จะมีหอย มีอะไรกินนะครับได้เล่นน้ำขึ้นมาแต่งตัว นี่ฮะเป็ดที่ผมเลี้ยงก็จะมีประกอบไปด้วย อี้เหลียงนะครับอี้เหลียงก็จะเป็นตัวขาวๆเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเป็ดที่ ไข่เขาจะไม่ขาวนะครับ แล้วก็ลูกใหญ่ นะฮะ เป็นได้ทั้งเป็ดเนื้อแล้วก็เป็ดไข่ครับ ปกติสัญชาตญาณจะไม่ฟักเองนะฮะ ก็จะไข่ทิ้ง เราก็ต้องมาเก็บมาฟักเองนะฮะตัวขาวๆเนี่ยนะครับไม่ใช่ปักกิ่งไม่ใช่บาบารี่นะฮะ เป็นอี้เหลียงนะครับ แล้วก็ มัลลาดครับ เดี๋ยวนะครับมัลลาดจะให้ดู มัลลาดจะเป็นเป็ดสวยงามครับ เป็ดสวยงามก็จะเดี๋ยวนะครับให้ดูหน่อย เนี่ยตัวนี้นี่ครับ นี่ฮะนี่มัลลาดนะครับจะมีลายๆแบบนี้ ตัวผู้เขาจะสวยครับ เดี๋ยวนะฮะตัวผู้หาดูก่อน จะมีตัวเดียวครับตัวผู้นี่ครับ ถ้าเขาโตเต็มวัยขนเขาจะเป็นสีน้ำเงินคลามๆนี่นะฮะ นี่ตัวผู้ครับ เนี่ยตัวผู้ นี่นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นกากีแคมเบลนะครับ ก็เป็นเป็ดที่ให้ ไข่ทุกวันนะครับ อันนี้ลงมาเพิ่มเขาก็ต้องปรับตัวประมาณวันสองวันนะครับถึงจะไข่ ถ้าได้แหล่งอาหารสมบูรณ์อาหารถึงนะครับโปรตีนถึงแต่ถึงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอัดเต็มที่ฮะ ทั้งอาหารทั้งหญ้าทั้ง พืชต่างๆผักต่างๆนะครับ กินเต็มที่ พอเขาไข่แล้วค่อยลดลงมานะฮะนี่นะครับ ก็เป็นกิจการใหม่ซึ่ง เพิ่มมาอีกแล้วครับหลังจากที่โดนแหม อะไรต่ออะไรนะครับมา <laughs> ทำร้ายเขาแล้วก็หมดคอกไปแล้วนะครับอันนี้ลงใหม่นะฮะในปี 2566 แล้วก็เป็นเป็ดสาวด้วยครับ นี่นะฮะ ไก่ก็ยังเลี้ยงอยู่ครับ ไก่นี่ต้องถือว่า เป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะครับ ซึ่งผลิตไม่ทันครับ นะฮะ ผลิตไม่ทันก็ รุ่นหนึ่งก็จะได้ประมาณ50ตัว นะค่อยๆขยับไปครับนี่ฮะทำเกษตรก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ อันดับแรกทำเพื่อ ไว้กินในครัวเรือนนะครับเหลือเราค่อยขายก็ตามนี้เลยครับเหลือค่อยขายฮะ วันละ2แผงเรากินวันละไม่กี่ใบนะฮะวันละไม่กี่ฟอง นอกนั้นเราก็ขายลูกค้านี่รอคิวเพียบแล้วขายถูกด้วยนะครับแผง120นะฮะ แต่ว่าอี้เหลียงแผงละ130นะมันรวมมันใหญ่ อันนี้ถูกกว่าตลาดชัดเจนครับ นี่นะฮะ นี่ก็เป็นเป็ดใหม่นะครับที่ลงแล้วก็เดี๋ยวพัฒนาต่อไปก็คือเอามาฟักแล้วก็เอาลูกนะฮะขยับขยายออกไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ